วันนี้น้องหญิงพักอยู่สุรินทร์ โรงแรมเปิดใหม่ โรงแรมแอสตาโฮเทล อยู่ในซอยศรีพัฒนา ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์ เขาเป็นตึกอาคาร2ชั้น ที่จอดรถอยู่ในสุด ใครจะมาพักที่นี่ต้อง GPS มาเท่านั้น มายากมาก ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่ น้องหญิงมาดึกเลยเจ้าขา จองผ่านแอปก็ได้นะ บรรยากาศดีเงียบสงบมาก โรงแรมในกระแส รถจอดเต็มเลย ที่พักอยู่ในสุดอาจจะเดินไกลหน่อย น้องยิ่งจองไว้แล้ว เดี๋ยวน้องยิ่งไปเช็คอินก่อนนะเจ้าค่ะ โอเปอเรเตอร์เขาอยู่ตรงกลางเลยเจ้าค่ะ ที่นี่เขามีที่ชาร์จแบตรถยนต์ด้วยนะ น้องหญิงชำระเงินมาเรียบร้อยแล้วที่ราคา
จอง
450 บาท เขาจะมีให้แค่ 3 ห้องค่ะ จะอยู่ตึกตรงข้ามตึกใหญ่ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อน โรงแรมใหม่น้องหญิงไม่พลาดที่จะมารีวิว ถ้าเป็นตึกใหญ่เริ่มต้นที่ 500 บาท และ 550 บาท เตียงคู่ 600 บาท และห้อง Family ราคา 750 บาท จะมีเตียง 6 ฟุต 1 เตียง และ 3 ฟุตครึ่ง 1 เตียงค่ะ ห้อง Family น้องหญิงพักตึกข้างหน้านี่นะเจ้าค่ะ เขามีให้แค่ 3 ห้อง ด้านล่างน่าจะเป็นสต็อกเก็บที่นอน เขามีสัญลักษณ์บอกไม่ต้องห่วง น้องหญิงพักอยู่ห้อง 2 นะเจ้าค่ะ เดี๋ยวพาไปรีวิวห้อง 450 บาทมีอะไรบ้าง โรงแรมถือว่าใหม่มาก ยังได้กลิ่นของใหม่อยู่เลยค่ะ เปิดกุญแจเข้าไป เข้ามาข้างในห้องจะเป็นลักษณะกระทัดรัดไม่ได้ใหญ่มาก พื้นเป็นกระเบื้องลายหินอ่อน เตียง 6 ฟุต มีที่นั่งโต๊ะเครื่องแป้งไม่ได้ปะผมให้ด้วยนะ มีทีวีตู้เย็นมีน้ำให้2ขวด ม่านหน้าต่างเป็นมวลทึบแสงเลื่อนขึ้นลงได้ ไฟสว่างดีมาก เขามีกาต้มน้ำให้ด้วยนะเจ้าค่ะ สามารถต้มกาแฟดื่มในห้องได้เลย โรงแรมใหม่สะอาดมาก เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำเป็นห้องน้ำแบบกระทัดรัด มีพัดลมระบายอากาศสะอาดสะอ้าน ถือว่าผ่านเลยไซส์มินิ ใครจะมาพักสุรินทร์น้องดิ่งแนะนำโรงแรมนี้เลย แอสตาโฮเทล search ใน Google หาเจอเจ้าค่ะ ใครมาไม่ถูก GPS มาเลย จองในแอป Agoda ก็ได้ แล้วแต่ใครสะดวกเลยเจ้าค่ะ